ฟอร์มาลีนหรือฟอร์มาลดีไฮด์วัตถุประสงค์หลักของสารตัวนี้ค่ะ ใช้ในการรักษาสภาพศพไม่ให้เกิดการเน่าเสียเร็ว เขาจะไปทำให้โปรตีนแข็งตัว แล้วก็จะทำให้พวกเชื้อราหรือเชื้อแบคทีเรียเนี่ยไม่สามารถเจริญเติบโตได้ เป็นสารที่กฎหมายไม่อนุญาตให้ใช้กับอาหารทั้งสิ้น เพราะว่าเจ้าสารตัวนี้เนี่ยเขามีอันตราย ถ้าฝ่าฝืนก็จะมีบทลงโทษตามกฎหมาย เพราะว่าทานเข้าไปเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอาการระคายเคืองคลื่นไส้อาเจียนนะคะ บางรายถึงกับอาเจียนออกมาเป็นเลือดก็มี เป็นถึงขั้นหมดสติ หรือถ้าทานเข้าไปมากๆ มีรายงานจากต่างประเทศว่ามีคนเคยทานเข้าไป 2 ช้อนโต๊ะแล้วพบว่าเสียชีวิตเลยจากการที่ทานฟอร์มาลีน สำหรับวิธีการสังเกตนะคะ ดูจากบริเวณโดยรอบของร้านที่เราไปซื้อค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์หรือผักผลไม้ ลองสังเกตดูซิว่ามันมีแมลงวันมีอะไรตอมหรือเปล่า การที่ไม่มีแมลงวันตอมเลยเนี่ยไม่ใช่จะดีเสมอไปนะคะ เพราะว่านั่นหมายความว่ามันอาจจะมีสารเคมีอะไรผิดปกติ จนสัตว์พวกนี้ไม่สามารถที่จะมาตอมเจ้าตัวอาหารได้ มีกลิ่นฉุนเกิดขึ้นไหมผิดปกติไหมนะคะ หรือแม้กระทั่งชิ้นของเนื้อสัตว์ ถ้าบางส่วนของชิ้นนั้นเนี่ยมันจะมีส่วนที่แข็งสดอยู่ และในขณะเดียวกันยังมีบางส่วนที่มันเปื่อยยุ่ยด้วย อันนี้สันนิษฐานได้เลยค่ะว่าอาจจะเกิดจากการที่มีการใช้ฟอร์มาลีนเกิดขึ้นได้ค่ะ สำหรับอาหารวัตถุดิบเนื้อสัตว์ต่างๆที่เราสงสัยไม่แน่ใจว่ามีฟอร์มาลีนปนเปื้อนมาไหม เราสามารถซื้อชุดตรวจสอบฟอร์มาลีน เราจะเอาเจ้าตัวอาหารที่เราสงสัยอะค่ะมาใส่แล้วก็ผสมน้ำยาตามคำแนะนำสังเกตง่ายๆดูจากการเปลี่ยนแปลงของสีที่เกิดขึ้น ตรงนี้ก็จะสามารถบอกได้ว่าอาหารที่เราทานกันอยู่นั้นปลอดภัยจากฟอร์มาลีนหรือเปล่าค่ะ ผักผลไม้นะคะ ก่อนที่เราจะเอามาทานล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่า โดยใช้น้ำล้างผ่านก็ได้ หรืออาจจะเอาผักและผลไม้ไปแช่ในน้ำหรืออีกแบบนึงคือเจ้าด่างทับทิมนั่นเอง แช่ผักและผลไม้ เราก็ล้างด้วยน้ำสะอาด ตรงนี้ก็จะช่วยลดปริมาณฟอร์มาลีนที่ตกค้างอยู่ ถ้าอยากจะเลือกทานอาหารที่ปลอดภัยจากสารปนเปื้อนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฟอร์มาลีนหรือสารอื่นๆเลยที่เป็นอันตราย เราก็ควรเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพ สังเกตจากร้านที่เราไปเลือกซื้อ เราเชื่อถือได้ไหม มันมีที่มาที่ไปของเจ้าวัตถุดิบพวกนั้นหรือเปล่า ก่อนที่จะนำมาบริโภคล้างทำความสะอาด ให้มั่นใจว่าจะไม่มีสารตกค้างจริงๆ เราก็จะได้อาหารที่สะอาดและปลอดภัย และมั่นใจได้ว่าร่างกายเราก็จะแข็งแรงด้วยค่ะ